กันอีกแล้วนะครับกับพวกเราสองหมอลงทุนจากเพจสองหมอลงทุนนะครับ วันนี้ก็มาพบกันในซีรี่ส์ชื่อว่า MACD สาม นาทีรู้เรื่องนะครับ รายการที่จะนำคุณผู้ชมฟังกันไปวิเคราะห์สินทรัพย์แบบคูๆนะครับ แบบเพื่อนเล่าสู่เพื่อนฟังดูจิตวิทยาตลาดผ่าน Indicator MACD โดยใช้แอป TradingView กันนะครับ สินทรัพย์คูๆของเราวันนี้คืออะไรไปดูกันเลยนะครับ เป็นหุ้นตัวเล็กสเปคแรงใน Set Index Thailand แล้วนะครับ หุ้น ทู เอส นั่นเองนะครับผม ก็บริษัทนี้ก็ทำเกี่ยวกับสินค้าโภคภัณฑ์เกี่ยวกับเหล็กนะครับ ทู เอส Metal Public มหาชนจำกัดนั่นเองนะครับผม ตัวนี้ก็เป็นหุ้นเกี่ยวกับ แปรรูปเหล็กรูปพรรณนะครับผมแล้วก็จัดหาเหล็กรูปพรรณเพื่อการจำหน่ายนะครับ ตัวรายได้นะครับอยู่ที่ สิบหกเปอร์เซ็นต์นะครับเพิ่มขึ้น year on year ตัวกำไรนะครับ เพิ่มขึ้น เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ year on year เลยนะครับก็ต้องดูดีๆนะครับเพราะว่าหุ้นเหล็กเป็นหุ้นวัฏจักรนะครับช่วงนี้ก็เป็นวัฏจักรขาขึ้นของสินค้าโภคภัณฑ์นะครับตัวหนี้นะครับ ลดลง หกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับตัวสินทรัพย์เพิ่มขึ้น ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ด้วยกันก็เรียกว่าเติบโตนะครับเพราะยุคนี้เป็นยุคเงินเฟ้อแล้วก็ สินค้าทางด้านกลุ่มของวัฏจักรขึ้นหมดทุกตัวเลยนะครับเลยทำให้ตัวเลขดูดีเป็นพิเศษเลยนะครับผมโดยเฉพาะตัว valuation นี่ถือว่าโอ้โหสุดยอดมากนะครับ พี อี อยู่ที่สามเท่านะครับถ้ายังเติบโตประมาณนี้ก็ลงทุนสามปีคืนทุนนะครับ สามจุดเจ็ด เท่าก็ สามจุดเจ็ด ปีคืนทุนนะครับผม พี บี วี Book Value หนึ่งจุดสองสอง เท่านะครับก็ราคานี้ก็ได้เกือบเท่าเจ้าของเจ้ามือเลยนะครับราคาถือว่าน่ารักน่าลุ้นมากนะครับนี่นี่ก็น้อยมากนะครับ ศูนย์จุดสองหก เท่านะครับนี่น้อยกว่าหนึ่งนี่ถือว่าน้อยมากเลยนะครับผมยิวปันผลให้มาถึง แปดเปอร์เซ็นต์ต่อปีด้วยกันนะครับโอ้โหเรียกว่า โหดมากนะครับหุ้นตัวนี้เรียกว่าสุดจัดเลยนะครับแต่ว่าต้องระวังให้ดีนะครับเพราะว่าหุ้นตัวนี้เป็นในกลุ่มของสินค้าโภคภัณฑ์นะครับก็เข้าออกตามไซเคิลนะครับถ้าออก อ่าถ้าเพื่อนเข้าแล้วออกไม่ทันรอบไซเคิลนี่ก็อาจจะเสียหายหนักได้นะครับและไม่รู้จะเสียหายขนาดไหนเหมือนกันนะครับถ้ารอบ cycle วัฏจักรจบนะครับผม มาดูกราฟกันเลยนะครับตัวกราฟ time frame month พบว่ามีการตัดขึ้นของ MACD line เส้นสีน้ำเงิน ตัดเส้น Signal line เส้นสีแดงขึ้นไปนะครับแต่ว่าก็เริ่มมีการตัดลงแล้วนะครับมาตัดลงตรงนี้นะครับมีการ correction นะครับมีการปรับฐานใน time frame month แล้วนะครับมี histogram สีแดงเข้มนะครับลงนะครับผม แล้วก็ตัว time frame week เนี่ย มีการ ตัดลงนะครับของตัว ยังไม่ตัดนะครับ เป็นลักษณะใกล้ตัดแล้วนะครับตัวนี้อ่าใกล้ตัดแล้ว มีการตัดขึ้นของ MACD line เส้นสีน้ำเงินตัดเส้นสีแดง Signal Line ลงไป แล้วก็มี Histogram นะครับ ที่เริ่มไต่ระดับลงเรื่อยๆ แปลว่าเป็นขาขึ้นอยู่แต่เป็นขาขึ้นที่กำลังอ่อนแรงแล้วนะครับ เนื่องจาก Histogram ตัวแท่งความสูงนี่ลดลงเรื่อยๆกำลังจะจมน้ำแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ ก็เรียกว่าเป็นขาลงนะครับสำหรับ ทู เอส นะครับผม ตัว Time Frame Day ก็เป็นขาลงนะครับ มีการตัดลงของ MACD line เส้นสีน้ำเงินตัดเส้น Signal Line สีแดงลงไป แล้วก็มี Histogram สีแดงเข้มจมลงไปใต้น้ำอย่างนี้นะครับ ก็เป็นขาลงแล้วนะครับ ก็ทางด้าน valuation ก็ถือว่าถูกนะครับกำไรเติบโตแต่ว่า จุดที่ต้องระวังคือเป็นสินทรัพย์ในกลุ่มของหุ้นวัฏจักรนะครับ เพื่อนๆต้องระวังนะครับ เข้าออก อาให้ทันวัฏจักรจบนะครับ แล้วก็ตัวกราฟเนี่ยพบว่าสัญญาณไม่ค่อยดีนะครับ มีการปรับฐานใน time frame day แล้วก็ time frame month นะครับ แล้วก็ time frame week ก็เป็นขาขึ้นที่อ่อนแรงนะครับ เพื่อนๆอะไรเทรดอยู่ก็ใช้ความระมัดระวังนะครับ ก็จะลงทุนก็ดูวัฏจักรด้วยนะครับผมสำหรับหุ้นตัวนี้ครับครับ ยังไงก็ขอบคุณที่รับรับชมรับฟังนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ผมสวัสดีครับ
ถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์ดีๆ มีประโยชน์อย่างนี้ รบกวนเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และติดตามผลงานต่างๆ เราได้ในช่องทางต่างๆ ดังนี้ ขอบคุณครับ